กิจกรรมต่อไปเรียกว่ากิจกรรมกักน้ำไว้ได้ไหนพูดสิคะ กักน้ำไว้ได้อุปกรณ์มีอะไรบ้าง น้ำ แก้ว แผ่นรองปิดแก้วนะคะ อะไรคะ กะละมังถ้าเราอยู่ใน อะไรอ่ะในข้างนอกในพื้นที่มันสามารถที่จะ อะไรได้อ่ะ มันสามารถจะเปียกได้ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้กะละมังนะคะอ่ะขั้นตอนเลยนะคะคุณจะใส่นี้ไป ดูให้ดีนะคะมันกักน้ำไว้ได้ยังไงปาล์มเอาของเล่นออกจากปากลูกถ้าหนูไม่อยากของเล่นติดคอใส่ในปากเลยค่ะ ใส่ไม่ใช่ค่ะใส่ในกระเป๋าค่ะ อ่ะดูนะ คุณครูเทน้ำใส่อะไรลูก ใส่แก้ว นะคะ ไม่ต้องเต็มก็ได้เลยเทอันนี้ อ่ะคุณครูใส่เต็มไหม ไม่เต็ม อันนี้แผ่นมีลักษณะอย่างไร สี่เหลี่ยม เรียบหรือนูนหรือขรุขระ เรียบหรือนูนหรือขรุขระ เรียบนะคะอ่ะดูนะติดอย่างนี้ นะคะ น้ำลดไหม อ่ะคุณครูจะปล่อยแล้วนะอ้าวนะ one ทุกคนอยากทำไหมคะ อยากทำเดี๋ยวลองดูนะ กดไว้ ต่อไป และเรามาสังเกต อันนี้จะเป็นแผ่น อะคริลิกนะคะเป็นแผ่นพลาสติกอะคริลิก เดี๋ยวดูสิคะว่ามันจะแตกต่างกับแผ่นพลาสติกธรรมดาไหมเทน้ำใส่ลงไป ไม่ต้องเต็มไหมเทน้ำเต็มไหม ไม่เต็มปิด ดูซิว่ามันจะได้มีความเรียบเหมือนกัน แต่ทำไม มันกักน้ำไว้ได้นี้เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าทำไมมันถึงมีความแตกต่างกันนะคะ เด็กๆทุกคนจะต้องกดนี้ก่อนนะไว้ก่อนนะแล้วก็ฟังในขณะที่กดเราก็ฟังแล้วเราทำไมคะ ค่อยๆปล่อย โอเคอยากทำหรือยัง มาเลยมาเลยมาเลย คนอื่นต่อ ระวังแก้วตกแตกวางที่โต๊ะลูกหนูวางที่โต๊ะ วางที่โต๊ะลูกต่อไปใครจะทำ โบอิงมือรอไว้ในกระมังลูกเดี๋ยวหกรอไว้ในกระมังก่อนเอามือรอไว้ในกระมัง
เอาเลย One, two, three. ปล่อยดิ
เห็นไหม
เดี๋ยวให้แก้วแตกนะ
เออ
What the fuck man?
อะไรภาษาอะไรเนี่ย
ตกใจ
เออแล้วไปแล้วไป แล้วเราก็จับได้ไว้จับได้ไว้แล้วก็ปล่อยเอาเลย ปล่อย
เฮ้ยได้ได้มาได้ เรา เราได้อะ ไอ้เอาอ๋อได้แล้ว
ไหนเอาใหม่เอาใหม่สิลูก
แล้วก็ปล่อยที
โอเค
เฮ้ยยัง อุ้ยได้
ไว้
ตามเลย เฮ้ยเอาอะไรอ่ะ
นะคะตอนนี้เรากำลังสร้างสรรค์ผลงานเราบันทึกภาพด้วยกันนะคะวาดใช่ไหมคะวันบันทึกภาพกิจกรรมด้วยกันวาดเราจะเขียนไม่ได้